ร่วมจัดไปโดย Yamaha Tree City เครื่องดื่มโค้ก การบินไทย
กลับสู่เบรกที่สองค่ะ กีฬาโดนๆ นี่เลยพี่แชมป์เรื่องฟุตบอล
ครับผม
ไทยตอนนี้กำลังมันมาก
มันเพราะว่า
สูสีเลยอ่ะหนึ่งสองสามอ่ะ
มันเพราะว่าสามทีมเนี่ยโอ้โห
ในศึกโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีกนะคะตอนนี้แข่งขันกันแบบขึ้นที่หนึ่งอ่ะพี่แชมป์
ครับผมสนุกสนาน
เชียร์ไม่ถูกเลยไปชมไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ
เชียร์ไม่ถูก อ่าทั้งบางกอกกลาส
ค่ะ
เมืองทอง
อืม
และบุรีรัมย์แล้วมาดูครับว่าหลังจากผ่านไปครึ่งฤดูกาลแล้วทีมไหนมีลุ้นแชมป์และการลุ้นนี้จะเร้าใจมันใกล้กันเหลือเกิน
บุรีรัมย์ ใช่แล้วค่ะ
จัดไป
จัดไป
ศึกโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีกนัดที่ สิบเจ็ด เกมส่งท้ายเลกแรกการท่าเรือ เอฟ ซี เปิดแพสสเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของบางกอกกลาส เอฟ ซี ทีมอันดับ สาม ของตาราง นัดนี้การท่าเรือต้องการมีแต้มติดมือนะฮะเพื่อหนีห่างจากโซนตกชั้น ส่วนทีมเยือนก็ต้องการแต้มเช่นกัน เพื่อลุ้นการขึ้นไปเป็นจ่าฝูงของตาราง เพียงแค่เริ่มเกมนะครับก็บุกกันแบบจัดหนักเลยนะฮะกอก้าจ่ายทะลุช่องให้เอกภูมิหลุดไปฮะและบรรจงยิงแน่นๆแต่ไม่ผ่านมือนฤทธิ์ที่ปัดไว้ได้ด้วยปลายมือ บี จี บุกขึ้นมาบ้างครับจังหวะนี้ณรงค์เปิดบอลให้กับธนาสิทธิ์สอดมายิงแต่โดนปัดบอลทิ้งออกไป บี จี ครับบุกต่อเนื่องเนี่ยฮะภคินไก่แก้วพาบอลมาจากกลางสนามแล้วก็จ่ายตัดหลังไปให้กับธนาสิทธิ์วิ่งมาแปลเล่นทางเข้าไป บี จี นำออกไปก่อนครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ ครึ่งเวลาหลังครับลีโฮแนวรับของการท่าเรือของขึ้นฮะล็อกหลบกองหลัง บี จี ทั้งแผงหลุดเข้าไปยิงแต่ว่าจังหวะสุดท้ายครับโดนบล็อกได้ได้แค่ลูกเตะมุมฮะลูกนี้ ท่าเรือก็พยายามบุกอยู่หลายครั้งนะครับแต่ก็ไม่สามารถจบสกอร์ได้ทำให้จบเกมบางกอกกลาส เอฟ ซี บุกมาชนะการท่าเรือ เอฟ ซี หนึ่งประตูต่อศูนย์และแพ้เป็นเกมที่สี่ติดต่อกัน ภายใต้การคุมทีมของแกรี่สตีเฟนกุนซือชาวอังกฤษทำให้ผู้บริหารทีมปลดแกรี่สตีเฟนทันทีหลังจากเข้ามาคุมทีมได้เพียงเดือนกว่าๆเท่านั้นเองนะครับและก็ได้ตั้งสมชายซับเพิ่มฮะเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่เข้ามาคุมทัพแทนทันที คู่ต่อมาครับเราไปดูกิเลนผยองเมืองทองยูไนเต็ดทีมอันดับสองเปิดรังเหย้าสนาม เอส ซี จี Stadium พบกับขุนศึกสระบุรี เอฟ ซี ทีมอันดับ สิบเจ็ด ของตารางครับเริ่มเกมนะฮะทั้งสองทีมผลัดกันบุกอย่างสนุกโดยเมืองทองครับจะเป็นฝ่ายครองบอลมากกว่าแต่ก็ไม่สามารถเจาะแนวรับของสระบุรีเพื่อไปทำประตูได้ช่วงท้ายครึ่งแรกครับเมืองทองได้ลูกเตะมุมมาริโอเปิดบอลยาวเคลตันซิลวาขึ้นหม่งเน้นๆฮะโดนสกัดได้บนเส้นปากประตูบอลกระดอนมาเข้าทางดัสกรซัดด้วยซ้ายเต็มข้อแต่ก็ยังไปชนเสาอีกพลาดได้ประตูขึ้นนำอย่างน่าเสียดายครับลูกนี้แต่เริ่มครึ่งหลังมาได้ไม่ถึงหนึ่งนาทีนะครับเคลตันซิลวาตักบอลข้ามแผงหลังครับไปให้กับมาริโอยูรอฟสกี้และก็ตวัดยิงด้วยลูกใบไม้ร่วงแบบสุดสวยฮะเมืองทองออกนำหนึ่งประตูต่อศูนย์ สระบุรีไม่ยอมแพ้ง่ายๆครับได้สวนกลับมาจังหวะนี้ปิยชาติพาบอลขึ้นมาแล้วก็ล็อกหนึ่งจังหวะครับหลุดไปยิงแต่ก็เจอกวินครับยังออกมาโชว์เซฟได้อย่างยอดเยี่ยมสระบุรีครับพับสนามบุกอยู่นานเลยนะฮะแต่ก็ไม่สามารถจบสกอร์ได้แต่เมืองทองฮะก็ไม่ยอมให้โดนบุกอยู่ฝ่ายเดียวนะครับสุพรขึ้นเกมมาแล้วก็จ่ายให้กับเคลตันแต่จับบอลกระชอกหลุดมาถึงกสิเดชล็อกไปหนึ่งจังหวะฮะแล้วก็ยิงผ่านตัววิชิตชัยเข้าประตูไปทำให้กิเลนผยองนำห่างเป็นสองประตูต่อศูนย์จบเกมเป็นเมืองทองยูไนเต็ดที่เอาชนะไปสองประตูต่อศูนย์แซงบุรีรัมย์ขึ้นนำเป็นจ่าฝูงได้สำเร็จคู่ต่อมาครับพาคุณผู้ชมไปชมบิ๊กแมตช์ในสัปดาห์นี้ที่ iMobile Stadium นะครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่ก่อนเกมนี้หล่นไปอยู่อันดับสองฮะตามหลังเมืองทองยูไนเต็ดอยู่หนึ่งแต้มแต่แข่งน้อยกว่าหนึ่งนัดฮะเปิดบ้านพบกับ บี อี ซี เทโรศาสนะทีมอันดับสิบสี่ซึ่งไม่ชนะใครมาแล้วแปดเกมเริ่มเกมครับเป็นบุรีรัมย์เปิดฉากบุกตั้งแต่ต้นนะครับส่วนเทโรอาศัยจังหวะสวนกลับแล้วก็จังหวะนี้ครับกิลเบิร์ตคุมสั้นเลี้ยงแหวกแนวรับบุรีรัมย์สามคนก่อนกึ่งยิงกึ่งผ่านฮะพีรพัฒน์เข้าชาร์จไม่ถึงบอลผ่านหน้าประตูไปอย่างน่าเสียดายครับเข้าครึ่งหลังครับบุรีรัมย์โหมบุกตั้งแต่ต้นเลยนะครับจังหวะนี้สิทธิโชคเปิดให้กับโกซุนกิมงครับแต่บอลดันไปเข้ามือของทศพรเทโรได้โอกาสบุกขึ้นมาครับกิลเบิร์ตไหลให้กับทริสตองโดทะลุไปสุดเส้นหลังก่อนตบกลับเข้ามาให้กับธีรพลวิ่งมาซัดเบ้าเสียบสามเหลี่ยมเข้าไปเทโรออกนำหนึ่งประตูต่อศูนย์ โอกาสครับก็ยังเป็นของเทโรนะฮะแล้วก็ได้ลูกทุ่มจังหวะนี้อดิศักดิ์ครับพลิกไปเล่นบอลแล้วก็ไหลให้กับพีรพัฒน์ทะลุเข้าไปยิงผ่านตัวศิวรักษ์ครับเข้าประตูไปเทโรนำออกไปสองประตูต่อศูนย์ทำเอาแฟนบอลเจ้าถิ่นเงียบกันทั้งสนามเลยนะฮะ แต่บุรีรัมย์ครับก็ไม่ยอมแพ้บุกขึ้นมาจังหวะนี้ครับสิทธิโชคโดนทริสตองโดที่ตามมาสกัดบอลทำฟาวล์ทำให้บุรีรัมย์ครับได้ลูกตั้งเตะธีรทรเปิดฟรีคิกเข้าไปหน้าประตูบอลกระดอนมาเข้าทางกรวิทย์ซัดเน้นๆครับบอลเข้าประตูไปเจ้าถิ่นไล่ตามมาเป็นหนึ่งประตูต่อสองและจับตาดูจังหวะนี้ให้ดีนะครับบุรีรัมย์กำลังจะทำเกมบุกขึ้นมาแต่พลาดกันเองฮะบอลมาเข้าทางอดิศักดิ์ครับกระชากหนีกองหลังหลุดเดี่ยวไปยิงลูกนี้ บอลผ่านมือศิวรักษ์เข้าประตูไปเทโรหนีห่างเป็นสามประตูต่อหนึ่ง ถัดมาอีกสองนาทีครับบุรีรัมย์ก็ไม่ยอมง่ายๆครับอนาวินเปิดให้กับดิโอโก้ซัดลูกนี้เข้าประตูไปแบบง่ายๆนะครับเจ้าถิ่นไล่ตามมาเป็นสองประตูต่อสามครับ เทโรซึ่งโดนบุรีรัมย์บุกอย่างหนักอยู่นานนะครับกิลเบิร์กได้สวนกลับมาจังหวะนี้บ้างพาบอลขึ้นมาคนเดียวเลี้ยงแหวกกองหลังบุรีรัมย์ก่อนไหลให้กับพีรพัฒน์ยิงลูกนี้โชคดีครับศิวรักษ์ยังเซฟไว้ได้ทำเอาแฟนบอลเจ้าถิ่นลุ้นกันตัวโก่งเลยทีเดียว และช่วงทดเวลาบาดเจ็บนะครับบุรีรัมย์ได้ลูกทุ่มฮะธีรทรทุ่มบอลไปให้กับดิโอโก้ก่อนส่งบอลไปให้กับโกซุนกิและส่งไปยังธีรทรอีกครั้งเปิดลูกนี้มาที่หน้าประตูครับเป็นดิโอโก้ลอยตัวโขกเน้นๆบอลเข้าประตูไป ทำให้เจ้าถิ่นไล่ตามตีเสมอเป็นสามประตูต่อสามและจบเกมไปแบบสุดมันด้วยสกอร์นี้แหละฮะ
พี่แชมป์เราก็ต้องเชียร์กันต่อไปนะคะ ตอนนี้แข่งขันกันขึ้นแบบ
ผมว่าอย่างนี้สนุกเพราะปกติเนี่ย
ที่หนึ่ง นั่นน่ะสิ
ผมว่าฟุตบอลนี่มันทิ้งกันขาดขาดไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่
ค่ะ อันนี้สูสีกันหมดเลยตารางหนึ่งสองสาม
ดีแล้วน่าจะมันหยดจนถึงโค้งสุดท้าย
อ่า
ก็สามสิบสี่นัดนะเดี๋ยวลุ้นกันครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ เมื่อกี้พี่แชมป์ได้เกริ่นไปแล้ว กล่องพูดได้
อ่าแพ็คพูดได้
อ่าเป็นอาหาร นั่นน่ะสิจะเป็นยังไง เพราะว่าปกติใช่ไหมคะ เวลาที่เราทานอาหารเช้าเราไปซื้อเป็นกล่องมาใช่ไหมคะ ก็
อ่าซีเรียลซีเรียลอ่า
ต้องแกะกล่อง อ่าใช่แล้วค่ะก็ต้องเทมันก็ไม่มีอะไรอยู่แล้วอะในซอง
ครับ
บางทีก็มีแถมสติกเกอร์บ้างมันก็รู้สึกเฉยๆถ้าเราไม่ได้เล่นใช่ไหมคะ
อ่า ครับแต่ตอนนี้เป็นยุคของเทคโนโลยี
อืม ค่ะ
ฉะนั้นคุณพ่อคุณแม่บอกว่าอยากจะสอนลูกแต่จะสอนลูก ผ่านแพ็คพูดได้และแพ็คนี้พูดได้ไม่พอคนพูดดันเป็นไอดอลกีฬาด้วย
อื ม โอ้โห
ผมเนี่ยโชคดีมีโอกาสไปงานเปิดตัวของไมโล
ค่ะ
นะฮะแล้วก็นี่เป็นปรากฏการณ์ครั้งแรกเลยว่ากล่องอาหารเช้าหรือว่ากล่องซีเรียลเนี่ยติวฟุตบอลก็ได้ ติวปรัชญาชีวิตก็ได้
พูดได้
ติวว่าคุณควรกินอะไรก็ได้
โอ้โห
ผมไม่ได้พูดเล่นคุณผู้ชมครับไปดูกันนะ
ค่ะ
จะดีแค่ไหนถ้าอาหารเช้าของเราสามารถพูดได้ก่อนหน้านี้อาจจะเป็นเพียงความฝันหรือจินตนาการนะครับแต่ว่าตอนนี้เกิดขึ้นจริงแล้วและพี่แชมป์พีรพลของเราครับก็ได้รับเชิญไปเป็นพิธีกรในงานวันเปิดตัวด้วยสำหรับนวัตกรรมแพ็คพูดได้ที่ไมโลจัดไปสร้างประสบการณ์เสมือนจริงสามมิติเป็นครั้งแรกในประเทศไทยซึ่งบอกเลยนะฮะว่าเหมาะกับคุณพ่อและคุณแม่ยุคดิจิตอลที่จะสอนให้ลูกๆเรียนรู้ผ่านการสื่อสารในรูปแบบใหม่งานนี้ครับไมโลสร้างเซอร์ไพรส์ด้วยการดึงตัวนักกีฬาระดับแชมป์อย่างเอ็มอนาวินจูจีนนักฟุตบอลทีมชาติจากสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดและอายสอนสวรรค์ผู้วิจิตรอดีตนักว่ายน้ำทีมชาติไทยมาสร้างแรงบันดาลใจให้กับทั้งคุณพ่อและคุณแม่รวมถึงคุณลูกโดยเพียงแค่คุณดาวน์โหลดแอปพลิเคชันแล้วสแกนไปที่แพ็คไมโล ก็จะมีทั้งการเล่าเรื่องสร้างแรงบันดาลใจในการเอาชนะตัวเอง เคล็ดลับกีฬาเพื่อเสริมพัฒนาการของน้องๆ
ทางออกของผมก็คือตั้งใจฝึกซ้อม ตั้งใจเล่นฟุตบอล เอาจิตใจไปจดจ่ออยู่กับกีฬา
และก็ยังมีการแนะนำเมนูอาหารเช้าที่มีคุณค่าอีกด้วย ใครที่กังวลนะฮะว่าเอ๊ะ และแบบนี้จะได้ฟังแต่ข้อมูลเดิมๆหรือเปล่า ไม่ต้องห่วงครับ เพราะเนื้อหาเนี่ยจะอัปเดตทุกสัปดาห์ สดใหม่ไม่ซ้ำแน่นอนฮะ เอาละครับ งานนี้บ้านไหนอยากให้เอ็มอนาวิน หรือไอสอนสวรรค์ไปแนะนำเคล็ดลับต่างๆ ก็ไม่ควรพลาดนะครับ มีติดบ้านไว้ เพราะนอกจากจะอิ่มอร่อยแล้ว ความรู้แน่นแน่นอน
ใครอยากได้พี่อนาวินนะคะไปสอนที่บ้านก็ซื้อเลยจัดไปเลยซื้อหลายๆกล่องเลย
เออนะฮะเขาบอกจะมีทิปนะฮะเคล็ดลับทุกสัปดาห์
ค่ะ อุ้ยรู้ว่าทิปตังค์ไม่ใช่ใช่ไหม <laughs> ทิปการสอนเราก็คิดถึงเรื่องเงินเลย
จริงๆน่าจะเอาวิวไปสอนเทควันโดนะเตะวันละนิดจิตแจ่มใสเนี่ย
มีก็บอกเตะซ้ายเตะขวาอย่างนี้เลยใช่ไหมคะในกล่อ่งจะมีใครฟังไหมเนี่ย
นี โอ้โห มีมีมีนะฮะคุณผู้ชม
ค่ะ
ช่วงหน้านี่คือกีฬาโดนๆครับ
ค่ะส่วนช่วงหน้านะคะเฮียวีฮามาแล้วกับโจโจ้จะดูแล้วก็คลิปวิดีโอฮี ทั้งฮือแล้วก็ตื่นเต้นได้เจอพี่โจยค่ะ
ครับผม
ทั้งฮาแล้วก็คือค่ะในช่วงหน้าค่ะเฮียวีฮาค่ะ